มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมค้นหาในเบื้องต้นนะครับ ก็ไม่เจอตัวเสียนะ ก็มีซีเนอร์พวกนี้นะครับที่ไม่เสีย แต่ว่าถ้าเราใช้โอห์มปี๊ดนะครับ บางครั้งนะ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ บางครั้งตรงนี้ซีเนอร์นะครับซีเนอร์ถ้าเราเช็คอย่างนี้นะครับซีเนอร์เนี่ยจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ เราวัดไดโอดนะเราลองวัดไดโอดดูนะครับ อันนี้ไดโอดนะ จะวัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอันนี้นะ อันนี้ปิ๊กขึ้นข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้ไม่ขึ้นนะครับมาอย่างนี้นะ ส่วนตัวนี้ครับคนนี้ เนี่ยครับปี๊ดยาวเลยนะครับ ไม่ได้ช็อตนะครับด้านนี้นะผมสลับข้างมาด้านนี้เนี่ยครับ เราต้องดูว่าซีเนอร์เนี่ยเขาต่อคร่อมกับอะไรนะครับ ถ้าเขาต่อเดียวๆเนี่ย ซีเนอร์ถ้าลักษณะอย่างนี้ก็คือช็อตครับ แต่ถ้าซีเนอร์เขาต่อคร่อมระหว่างตัวนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมเขียนรูปให้ดูดีกว่า อย่างนี้นะ จะเป็นซีเนอร์หรือเป็นไดโอดก็ตามนะครับอย่างเช่นตรงนี้สัญลักษณ์ของซีเนอร์จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเขาต่อเดี่ยวๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะวัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีการต่อตัวต้านทานขนานมาลักษณะนี้นะครับเขาต่อขนานอย่างนี้นะ ตัวนี้เหมือนกันครับ ต่อขนานอย่างนี้นะ ถ้า ความต้านทานตัวนี้โอห์มมันต่ำๆครับ โอห์มสักประมาณสัก 0.5 โอห์มอย่างนี้ อันนี้ก็ 10 โอห์มอย่างนี้ครับ 10 โอห์มอย่างนี้นะ มิเตอร์วัดปั๊บก็จะดังปี๊ดนะครับ ก็จะดังปี๊ดเลย ก็จะขึ้น แต่ขึ้นแล้วก็จะอยู่ที่ความต้านทาน 0.5 ถ้าตัวนี้วัดคร่อมก็จะดังปี๊ดเหมือนกันอยู่ที่ความต้านทาน 10 โอห์มนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้นะ ผมจะวัดปี๊ดๆนะครับ ผมลองวัดปี๊ดๆดูนะครับ ลองดูนะ ด้านนี้นะครับปี๊ดๆนะ นี่ครับ เขาขึ้นที่ 1 โอห์มครับ เนี่ย 1 โอห์มนะ ถามว่าซีเนอร์ตัวนี้ช็อตไหม ถ้าอยู่เดียวๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยเขาไม่ขึ้นอย่างนี้นะ แต่ถ้าอยู่อย่างนี้ครับ ช็อตเราจะสรุปว่าช็อตครับ อย่างนี้ไม่ช็อตนะครับ เรามาดูตรงนี้นะ ตัวต้านทานตัวนี้ครับ เนี่ยตัวต้านทานตัวนี้ก็0 จุดเท่าไหร่โอห์มไม่รู้นะ อ่านดูนะครับ ประมาณเขียว น้ำเงินนะครับ เขียว 5 น้ำเงิน 6 เงินก็ 0.01 นะครับ ก็คือประมาณ 0.0.5 0.6 โอห์มนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเขาต่อคร่อมตรงนี้ความต้านทานเขาเลยขึ้น ก็เลยวัดแล้วขึ้นครับ อันนี้อีกอันนึงนะครับ ลองพิจารณาดูนะ เนี่ยลักษณะนี้นะ วัดตรงนี้ปั๊บมันจะขึ้นความต้านทานตรงนี้ครับ เขาต่อคร่อมกัน ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าซีเนอร์ช็อตล่ะ หรือว่าไดโอดช็อตล่ะ ก็วัดธรรมดาครับว่าความต้านทานตรงนี้ ถ้าช็อตครับคราวนี้ความต้านทานจะไม่ได้ 10 โอห์ม จะเป็นเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าจะคลาดเคลื่อนจาก 10 โอห์มไปนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน ถ้าความต้านทานเป็น 0 โอห์มไปเลยเนี่ย ก็แสดงว่าตัวนี้ช็อต ตัวนี้ช็อตครับซีเนอร์ช็อตไดโอดช็อตนะครับ ตัวนี้ถ้าเขาไม่ช็อตเขาจะอยู่ที่ 10 โอห์ม วัดความต้านทานปั๊บจะได้ 10 โอห์ม โดยเฉลี่ยประมาณ 10 โอห์ม แต่ถ้าไม่ได้ 10 โอห์มนะครับ ต่ำไปกว่านั้น ก็แสดงว่าตัวนี้ช็อตครับ ทะลุมา ลองดูนะครับ ลองนี้ลองพิจารณาดูนะ อ่ะต่อมาครับเข้าเรื่องกันเลย ผมก็ไล่หาแล้วไม่เจอนะครับ แต่ผมก็ซื้อตัวใหม่มานะครับซื้อตัวใหม่แล้วก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับด้วยความที่ เอาให้เคลียร์ไปก่อนในเบื้องต้นนะครับบางทีเราโชคดีครับ เจ้าของเขาโชคร้ายก็คือซื้อมาแล้วเนี่ยเขาเสีย ไม่ได้เกรดอะไรประมาณนี้ผมก็เคยเห็นอยู่นะครับถ้าเป็นในซีก็เคยเห็น คราวนี้ก็เปลี่ยนเข้าไปแล้วครับเปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยครับก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ก็คือไม่มีไฟออกนะอ่ะ ลองวัดดูครับคราวนี้ ลองดูนะคราวนี้เรามาวัดสิ่งที่เราจะ ศึกษาต่อทำต่อก็คือว่า จะต้องวัดขาพวกนี้เก็บไว้ทั้งหมดนะครับ เราค่อยไปวิเคราะห์กันค่อยไปเปิด Data Sheet กันดูครับว่าแต่ละขานี่เขามีอะไรบ้างนะครับอันนี้คือขา1ขา1แล้วก็ผมมาเป็นขา3นะครับ1 3 4 5 6 7อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็ลองเลยนะเดี๋ยวเราวัดไฟเลยครับคราวนี้ สิ่งที่เราจะต้องตรวจเช็คก็คือว่า1นะครับเราตรวจไฟนะครับระบบไฟเขานี่มันก็เหมือนกับอย่างที่เคยพูดนะครับก็จะเหมือนกับเลือดนะครับถ้าเป็นคนก็เป็นเลือดเราก็ตรวจดูว่าในเลือดนี่มีอะไรบ้างคราวนี้เราก็ตรวจดูแต่ละขาว่า แต่ละขานี่มีไฟอะไรมาบ้างนะครับเราก็วัดเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการวัดเก็บไว้ก่อนนะ ก็เดี๋ยวผมทำการวัดเก็บไว้ลองดูนะ เปิดเลยนะครับ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะครับจะเสียเวลาหน่อยนะค่อยๆไปนะครับคลิปนี้ผมว่ายาวแน่นะครับ ไฟบวกลบนะครับลองดูนะอันนี้330นะครับ ขาที่1ครับขาที่1ผมจำได้ขานี้ ขาที่1 330นะครับเดี๋ยวสรุปอีกทีนึงนะ ขา3ครับ ขา3เป็น0นะครับ ขา3 1 3แล้วก็4ตรงนี้ครับ ขา4นี่มีไฟขึ้นไฟลงนะครับระหว่าง9ถึง13โวลต์นะ เดี๋ยวค่อยจดอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ขานี้ครับ1 3 4 5ขา5ครับขา5ขา5เป็น0ขา6ครับ ขา6ก็ 0.0 นะครับเป็น0ขา7ครับ ขา7มีไฟประมาณ 1.5 1.6 นะครับขึ้นลงๆนะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดู Data Sheet กันครับเราจะไปวิเคราะห์ Data Sheet เดี๋ยวผมขอสรุปตัวแรงดันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดู Data Sheet กันครับ โอเคครับมาต่อกันนะครับเรามาดู Data Sheet นะครับ Data Sheet นี่เขาจะบอกอะไรบ้างบอกละเอียดหมดทุกอย่างนะครับเท่าที่เราจะศึกษาได้เท่าที่เราจะมีความรู้นะครับ เพราะว่า Data Sheet เนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดนะครับบอกตัวอย่างวงจรนะครับบอกการคำนวณต่างๆนะครับอันนี้ผมปริ้นออกมาในบางส่วน ผมก็ศึกษาในเบื้องต้นนะครับศึกษาแล้วนะครับศึกษาแล้วเนี่ยเราก็เก็บ ค่าแรงดันที่เราวัดไปเมื่อกี้นะครับตัวนี้คือ SCR W6000 0S Series นะครับ ก็คืออาจจะมีหลายเบอร์นะครับ มีหลายเบอร์มีซีรีส์กันนะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเขาทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้เราวัดไฟนะครับ ขาที่1นะครับ ขาที่1ผมวัดไปแล้วเนี่ยได้ จดตรงไหนดีเอา300โวลต์นะครับ ตรงนี้เป็นขาสตาร์ทแล้วก็ขาไฟบวกนะครับ ไฟ300โวลต์นะ ขาที่2ไม่มีนะครับ ก็ข้ามไปเป็นขาที่3ขาที่3นี่เราวัดได้0นะครับ เขาเป็นขา ground นะเขาลง ground ไปอะไรประมาณนี้ ขาที่4ครับมีระหว่าง9ถึง13โวลต์จะสวิงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เป็นฝา เป็นขาไฟเลี้ยงนะครับ เป็นขาไฟเลี้ยงขาที่2นะ ขาที่5เป็น0อยู่แน่นอน เพราะว่าเขาเป็น ground ขาที่6นี่เป็น0ครับ 0 0.001 0.001 เพราะว่ายังไม่มีแรงดันออกนะครับ ขาที่7ครับ ขาที่7ได้ประมาณ 1.3 หรือประมาณ 1.6 ขึ้นขึ้นลงประมาณนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น เรา ถามว่า IC ตัวนี้เสียไหม IC ตัวนี้เปลี่ยนไป2รอบแล้ว รอบที่2ก็เปลี่ยนแล้วก็เหมือนเดิมก็แสดงว่าเขาไม่ได้เสียที่ IC ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ แน่นอนแล้วว่าไม่เสียที่ IC เพราะฉะนั้น เราไปเช็คครับ เราไปเช็คว่า IC ตัวนี้เขามีการทำงานอย่างไร เขามีทั้ง 6 ขานะครับ ก็ เราก็เช็คดูไฟครับ ไฟที่เข้ามาครับ ไฟที่เข้ามาขาแรกนี่ เพราะฉะนั้นเราดูที่ขา 1 เราดูขา 1 ขา 4 ขา 7 ครับ ขา 3 มีไหมขา 3เขาเป็นขาที่ feedback กลับนะครับ OCP เราก็ดูว่า OCP มันคืออะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไปดู feedback feedback นี่ยังน่าจะไม่มีเพราะว่า ไฟไม่ไปนะครับ ไฟไม่ออกที่ output มันสิ่งที่เราจะพิจารณาได้ก็คือขา 1 ขา 4 ขา 7 ครับ ขา 7 เนี่ยครับ น่าสงสัยที่สุด ขา 7 คืออะไรนะครับ ขา 7 คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูในวงจรกันนะครับ ก็ย้อนกลับมา ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะเขาก็จะบอกว่ารายละเอียดของเขา เขาเป็น PWM I controller IC นะครับ เป็น IC ที่ใช้ในการควบคุมแล้วก็ผลิตพันธุ์นะครับ ผลิตภัณฑ์ อยู่ในตัวเสร็จสรรพเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ก็จะบอกว่า current mode เนี่ยลักษณะทำงาน PWM นะครับ แล้วก็ brown in brown นะครับ out function อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คืออะไร ผม เครื่องหมายตรงนี้ไว้ก่อนนะ ตรงนี้แหละครับ น่าสนใจนะครับ แล้วก็มี protection นะครับ protect ก็คือ OCP OCP นี่ครับ OCP เขาจะบอกรายละเอียด OCP ย่อมาจากคำว่า over current protection นะครับ ก็คือกระแสเกิน ตรวจจับกระแสเกินนะครับ อาจจะกระแสเกินไหมนะครับ ขาที่ 3 นี่ผมคิดว่ากระแสอาจจะไม่เกิน เพราะว่าหรืออาจจะเกิน เราก็ต้องไปตรวจเช็คตัว R ตัวอะไรที่ขา 3 ดูนะครับ แล้วก็ OLP OLP ก็ Overload Protection Overload Protection ก็คือโหลดที่เราต่อไปก็คือชุด output นั่นเองครับ ชุด output นี่ช็อตไหม ชุด output พวกนี้มีการช็อตไหมช็อตปั๊บเขาอาจจะตัดการทำงานครับ แต่เราวัดแล้วมันก็ไม่ช็อต เพราะฉะนั้นขานี้ก็น่าจะไม่มีอะไรตัดออกไปนะครับ ตัดออกนะครับ ก็คือผ่านขาแรกก็ผ่านนะครับอ่ะไปเรื่อยๆก่อนนะ แล้วก็อะไรอีก OVP Overload Protect นะครับ Overload คือก็จ่ายไฟเกินอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ จ่ายไฟเกินไหม มันก็ไม่น่าเกิน เพราะว่าไฟมันไม่ออกแล้วนะครับ TSD นะครับ TSD ก็คือcontrol พวก อุณหภูมิอะไรต่างๆนะครับ อาจจะเป็นอุณหภูมินะ ก็ไม่น่าใช่นะครับอ่ะ อันนี้เขาบอกรายละเอียดนะครับ คราวนี้มาดูในรายละเอียด ในส่วนย่อยลงไปนะครับ อย่างนี้ครับ ขาซอสเนี่ย OCP เนี่ย ปกติไฟจะได้อยู่ที่ประมาณ-2ถึง6โวลต์ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นตารางครับ ตารางที่ทั่วๆไปเขาบอกว่าควรจะมีไฟนะครับเรตติ้งเนี่ยอะไรประมาณนี้นะ ควรจะมีไฟที่ใช้งานปกติทั่วๆไปอะไรของเขาเนี่ย VCC pin นะครับ อยู่ที่ 32 โวลต์ ก็เขาบอกว่าค่า rate นะครับ ค่าสูงสุด maximum เนี่ย maximum ปกติขานี้อาจจะอยู่ประมาณสัก 15-16 โวลต์ครับ แต่เมื่อกี้เราวัดได้ขึ้นขึ้นลงลงครับ 9 ถึง 9 ถึงเท่าไหร่ 9 ถึง 13 โวลต์ ประมาณนี้ ถามว่าผิดปกติไหม ถ้าซ่อมมานะครับ ถ้าผมซ่อมมาครั้งแรกเนี่ย ผมจะบอกว่าขานี้ทำไมไม่มีไฟ ทำไมขานี้ผิดปกติครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ เราต้องเข้าใจระบบของเขาว่า ขาไฟแรกมานี่คือขาหนึ่งขาหนึ่งจะมีไฟ 300 สตาร์ทเข้ามาครับ สตาร์ทตุ้งเข้ามาเนี่ย ระบบเขาจะทำงานอัตโนมัติครับ ถ้าระบบไม่มีอะไรผิดปกตินะ ระบบเขาจะทำงานอัตโนมัติ พอทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ขา VC นี่ถึงจะโผล่ไฟออกมาครับ เราต้องดูวงจรนะ เดี๋ยวอย่างนี้ครับ ดูวงจรนะ เนี่ยครับ ขา 300 เนี่ย ไฟ 300 ไฟ 300 โวลต์ตรงนี้นะครับ วิ่งมาปั๊บเข้าที่ขาหนึ่งนะ สตาร์ทตึ้งขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อระบบทำงานได้ปกติเรียบร้อยเนี่ย ขดที่ 2 ครับ ขดที่ 2 จะมีไฟโผล่ออกมาก็คือไอ้ขานี่แหละครับ ขาที่เราเรียก VCC เนี่ยที่ Data Sheet บอกว่า 32 โวลต์เนี่ย ตอนนี้เราวัดได้ 9 ถึง 13 โวลต์ ขึ้นขึ้นลงลงด้วย ขึ้นขึ้นลงลง ตอนนี้ถามว่าปกติไหมปกติครับ ถามว่าถ้า 32 โวลต์ต้องได้ 32 ไหม อาจจะไม่ถึงครับ maximum 32 จะอยู่ประมาณที่ 9 ถึง 16 โวลต์ ประมาณนี้ถามว่าตอนนี้ปกติไหมปกติครับ ตอนนี้เหมือน IC จะทำงานแล้วกำลังจะทำงานครับ ระบบกำลังจะทำงานแล้วแต่มีบางตัวบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ให้เขาทำงานที่ไม่ให้ระบบ IC เขาทำงานมันไฟอันที่2นี่ก็มีแล้ว VC เนี่ย VC นี้มีครบแล้วครับอ่ะต่อไปครับ สิ่งไหนที่ขาดคราวนี้ ขานี้ก็ผ่านไปนะ ผมคิดว่าโอเคแล้ว ขา ground ครับ ground ก็ไม่มีอะไร ขา FB ขา OLP ครับ คือ feedback ถามว่า feedback จะ feedback กลับไหม feedback เราได้0โวลต์ ปกติ feedback ก็ต้องมีมากกว่า0โวลต์ แต่ถามว่าตอนนี้มีไหมไม่มี ไม่มีเพราะว่า output ไม่ออกครับ ถ้า output ไม่ออก feedback ก็กลับมาไม่ได้ ก็ย้อนกลับมาไม่ได้ มันก็ต้องไม่มีไฟ เราก็ต้องคิดเป็น step step ไปก่อนนะครับ เป็นขั้นเป็นตอนนะ เพราะฉะนั้นเหลือขาสุดท้ายครับ ขาที่ 7ขาที่ 7 เราไปดูตารางครับ เนี่ยครับ feedback เขาจะบอกเลยว่า ปกติจะมีไฟตั้งแต่ 0.3 ลบ 0.3 ถึง 14 โวลต์ไม่เกินนี้ครับ feedback แต่ตอนนี้เราได้ 0 โวลต์ได้ 0 นะ ก็มันไม่มีไฟออก มันก็กลับมาไม่ได้เท่านั้นเอง ขานี้ครับ ขา BR pin BR pin คืออะไรไม่รู้ ต้องมีไฟตั้งแต่ 0.3 ถึง 7 โวลต์ครับ ขานี้ครับที่น่าสงสัย ขา BR pin คืออะไร ตัวนี้ครับ blow in and blow out นะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดขออภัยจริงๆนะครับ สรุปอ่านว่าอะไร ไม่รู้ไม่สนนะครับ สนตรงนี้ครับ detect voltage input detect คือตรวจจับแรงดันด้าน input ครับ ตรวจจับแรงดันด้าน input หมายความว่าอะไร ไปดูเลยครับ inputขา 7 นะ ขา 7 จะต้องมีไฟ เนี่ยขา 7 ขา BR ครับ เอกสารเขาต่อเนื่องกันขา 7 BR นี่ต้องมีไฟไม่เกิน 7 โวลต์ ไอเราวัดได้ 0 ไอเราวัดได้ 1 1 โวลต์นะครับ 1 โวลต์คืออะไรอ่ะตามต่อครับ ตามต่อแผ่นที่ 3 แผ่นนี้ครับ ผมขีดขีดให้ดูแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ นี่คือขา 7 นะ ขา 7 นี่อ่ะหัวตารางนะครับ min กลาง max นะครับสามค่านี้นะ ปกติจะใช้ค่าตรงนี้นะครับ ค่าต่ำสุด อันนี้ค่าต่ำสุด ค่าสูงสุดนะครับ ค่านี้นะ threshold นะครับ threshold voltage เอาพูดง่ายๆ อันนี้คือค่าที่เริ่มนำกระแส ค่าที่ทำงานได้ครับ ต่ำสุดค่าที่ทำงานได้คือ 5.2 โวลต์ ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ครับ เรามี 1.3 ถึง 1.6 ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงด้วย เพราะฉะนั้นมันจะต้องสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นแรงดันต่ำสุดของขานี้น่าจะมีไม่น่าจะต่ำกว่า 5 โวลต์ 5.2 โวลต์ ถ้าต่ำกว่า 5.2 โวลต์ เขาก็จะมา disable ก็คือไม่ทำงานครับ เนี่ย ถ้าต่ำกว่า 5.2 ก็คือ 4.45 เนี่ยนะครับ จะไม่ทำงาน ถ้าปกติก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5.6 โวลต์ สูงสุดก็ประมาณ 6 โวลต์ครับ แรงดันเขาจะบอกอย่างนี้เลยครับ มานี่นะ blow in blow threshold อะไรตรงเนี้ยนะครับ คำนี้ครับคำนี้คือกระแสหรือว่าแรงดันที่เริ่มทำงานนะครับ อันนี้แรงดันนะ อันนี้คือจุดแรงดันที่เริ่มนำกระแสที่เริ่มทำงานนะพูดง่ายๆให้ IC ตัวนี้ทำงานนะครับ แล้วคราวนี้เขาก็จะมี BR function disable ก็ย้อนมาอีกอันนึงนะครับ นี่เขาบอกมาเลยเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันมีฟังก์ชันตัวนี้นะ เนี่ย IC ตัวนี้มีระบบนี้ขึ้นมานะครับ ระบบนี้หมายความว่าอะไร ระบบนี้หมายความว่าเขาจะตรวจจับแรงดันครับ ตรวจจับแรงดันที่ Input แรงดัน Input คืออะไรครับย้อนกลับไปอีก แรงดัน Input แรงดัน Input คือขา 7 ขานี้ครับ ย้อนกลับไปครับ ไล่กลับไป เนี่ยเขาวิ่งไปไหนครับ เขาวิ่งไปตรวจสอบไฟ 300 ครับ จะมีไฟ 300 ลงมาไหม ถ้ามีไฟ 300 ลงมา เขาจะสั่งให้ IC ตัวนี้ทำงานครับ แต่ถ้าไม่อยากใช้ฟังก์ชันนี้ เขาก็จะบอกว่า disable disable นะครับ ผมอ่านถูกอ่านผิดนะ อย่าไปสนใจผมนะ เรื่องภาษานะครับ เนี่ยครับ ถ้าไม่อยากใช้ปิดไปเลย ปิดการทำงานก็เอาขา 7 เนี่ยลงกาวเลยนะครับไม่ต้องไปตรวจเช็คแรงดันตรงนี้ เนี่ย ปกติมีไฟตรงนี้ต่อลงมานะครับ ต่อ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 ลงมาตรงนี้ขาเนี่ย ตรงนี้ครับ ขา BR เนี่ย BR หรือว่าอะไรต่างๆที่ IC เบอร์อื่นจะมี เขาจะตรวจเช็ค AC line ครับ พูดง่ายๆ เช็คว่ามีไฟมาไหม ถ้าไม่มีไฟมาเนี่ย เขาก็จะให้ IC ตัวนี้หยุดการทำงานครับ เพราะฉะนั้นเรามีความหวังว่าขา 7 เนี่ยจะต้องได้ไม่ต่ำกว่า 5 โวลต์ไฟถึงจะทำงานนะครับ เนี่ย 5.2 โวลต์ครับ แต่ตอนนี้เราวัดได้ 1.3 โวลต์ เพราะฉะนั้นตามครับ ตามที่ขา 7 เป็นความหวังเดียวของเรานะครับ ตามที่ขา 7 ขา 7 จะต้องมีเท่าไหร่ นี่ครับ เนี่ย 6.4 ครับ ซีเนอร์ภายในเขาจะเข้าเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าภายในจะได้ประมาณ 6.4 เพราะฉะนั้นขานี้ต้องวัดได้ไม่เกิน 6 โวลต์ นี่ครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ โอเคครับ มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องไล่ครับ นี่แหละเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมเราต้องดู Data Sheet ประกอบนะครับ ผมก็เราซ่อมมาหลายตัว เราซ่อมมาหลายเครื่องนะครับ แต่ไอขา BR เนี่ยเราไม่เคยมีปัญหาก็เลยไม่ได้พูดถึงนะครับดูวงจรนะ เนี่ยครับวงจรเขาก็มี RA RB นะครับ เนี่ยเขาจะมีวิธีการคำนวณ RA RB RC ครับ เนี่ยเขาจะมีการคำนวณ 3 ตัว 4 ตัวเนี่ย ชุดนี้จะเป็นชุด R แบ่งแรงดันครับ เพราะไฟนี้มา 300 ครับ ไฟมา 300 แล้วก็จะจ่ายเข้าที่ IC ตัวนี้ IC ตัวนี้จะรับรู้ว่ามีแรงดัน AC ไหม ถ้าไม่มีเขาก็จะหยุดการทำงาน เท่าที่อ่านดูนะครับ